โอ้ โอ้ย โอ้ยละน้อง เอ้ยน้อง ละพี่น้องเอ๋ยหันมาฟังเอาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนั่นพอกินนั่นพอ อยู่ ละพี่น้องคงสิหู เมืองบ้านดอกคืนคง เศรษฐกิจก็เหมือนลมเสียงคนจมกันแซวแซว ลงน้ำแนวทุนนิยมคมใจนิสัยเธอลงละเมื่อหาลาแต่ว่าถูเงินตา ลงราคา นั่นความเสื่อมที่ยังลงหิวบ่หูเมือ หวังแต่เงินหมื่นล้านเมืองบ้านดอกอุ่นบาย ละมันสิเกิดเหตุให้ละปันป่วนนั่นควรหุ่มเกิดสังคมสงคราม เฮ้ยกะลูกลามและแรงร้อน ละมันคือป่าตายคอนอยู่แก่นา มาได้ ยำบาดเฮาเสพันแห่งซ้ำกำสิต้องจองบ่ถอยบ่กินหน่อยใส่หน่อยหลายใจเกินหลายหลับมันเลยถึงทางภาพบ่อาจเดินเจริญก้าว ละจากยาวมาเป็นสัน มันเลยถึงทางตันฮอดวันนั้นสิโอ อาว โอ้ยนอ องค์พระเจ้าอยู่หัว พระราชทานฝากไว้ เฮาแก่แม่นป้องตัน ของกันหลวงว่านั้นตามพระราชดำริเตือนสติคนไทย คนไทยให้เราพอนอเพียงพร้อม คนไทยเอ๋ยควรน้อมเอามาทำอันล้ำค่า และด้วยพระราชปัญญา บารมีล้นเกล้า ให้เฮาได้แม่นอยู่เย็น ละบ่แม่นเรื่องเล่นๆเป็นเรื่องใหญ่อันไพศาล เศรษฐกิจเฮาพัง เฮาพังกับภัยเพจนเซลม ละคนไทยจมเป็นหนี้ จักปีเอ๋ยจังสิเตือน เศรษฐกิจจังสิฟื้นคืนได้แม่นดังเดิม คนไทยเอ๋ยควรเริ่มให้เฝ้าตื่นเนาะมืนตา หาเอายามากิน ปิ้นปัวอย่ามัวซา ติดตามชมตอนหน้าขอลาลงโค้งสาย ละบ่ทันสายดอกพี่น้อง คนไทยต้อง ละแม่นซอยกันเด้ละน้อย น้อยน้อยนั่นนา
กล้วยเครือนี้เรา ปล่อยไว้ตรงนี้เพื่อแบ่งให้บรรดานกๆได้ทานกัน เป็นการทำบุญทำทานกับพวกเขา ไม่ได้เอาไปขายครับ อันนี้แบ่งให้นก